Honjaychoo สวัสดีกันแบบเศร้าๆ ครับวันนี้ ฝนตกเมื่อคืนปลาตาย ครับ ปลาครับ
หนึ่งตัวผ่าน น่าสงสาร โอ้ ตัวใหญ่ๆ โอ้ย ยังสด ยังนี่อยู่เลยอะ โอ้ย
ตายหรือยัง
โอ้ย ยัง
ตายแล้ว
โอ้ กำลังจะตาย
ไม่น่าตายเลย น็อกน้ำฝนนะผม
หนึ่งตัว ไป ว่าปุ้น โอ้ สองตัว
จุ๋ม
ปุ้นปุ้นอะ
เดี๋ยวไปดูทางอื่นต่อ
บ้านจุ๋มมาแกง บ้านจุ๋มแกงก้อมน้ำสองตัว นี่ตัวนึง
ตัวนี้ไปยังไง ไม่
อะไรเลย ไหน มีกะนี่
ปุ้น
ปุ้น ตัวใหญ่ขนาดเลยยาย
ว่าหยังก็
มันลง
ลงแล้ว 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 ปล่อยมันเอามือยุบเอา โอ้ ปลาตายครับผม น็อกน้ำฝน โอ้ เสียดาย
นี่ก็อุ่นอยู่ว่าตัวใหญ่ๆ อะจุ๋ม ตัวใหญ่น่าสวยด้วย ตัวงามๆ ด้วย
ใจเร็ว เหมือนเกิน ไปพุ้น หิมพุ้น ไหลพุ้น เดินไป เลาะไป เป็นยังแม่ ได้ตามัน วางเลย
โอ้ นี่สองสามตัว
จุ่มมันยับเอา จุ่มมันใช้มือยับเอา
ยับเอา มันตอนตัวมันค่ะ มันยับมา มันเดินตามมา
เอายืนให้มันเอา อันนี้ยืนให้มันใส่นี่
มันย้าย ตามันยืนมา
โอ้ นี่เราหลายตัวเลยครับผม
ได้กี่ตัวจุ๋ม พูดหนึ่งตัว พูดที่ต้นกล้วยพูดแน่
พูดเดินเอามา โอ้ พูดแหมตัวครับผม
โอ้ย ตัวนี้สีสวยขนาดเลยอะ เชอรี่ก็เลยนะ
เอาหอยไว้ เอาไว้หั่นบ่เอาเต็มมีมุง
นี่เด็กตายเหมือนแล้วนี่ นี่ตัวแข็ง นี่ตัวอ่อนอยู่เลยอะยาย
โอ้ นี่แล้ว
โอ้ นี่ลายงามขนาดเลย
อ่ะ จกออก วางด้านนี้วางนะ จกออก
โอ้ ตัวนี้ มดครบเลย ลายงามขนาดเลยอะ
มดเนี่ย มดคนมดแดงน่ะ ตีนเขานะ ลายเพ่
โอ้ ตัวนี้ลายงามขนาดเลยนี่ ตายนะ ดูนะ
โอ้ จุ๋ม แม่บ้าน
ไป แล้วก็ภาพกระต่าย
มังกร บ่ใจ้ บ่ใจ้ มังกรจะหางยาวกว่านี้ นี่กี่ตัว
นี่สอง
โอ้ นี่แล้วตัวงามงาม ดูลายหน่อยเหรอ
เออ ลายงามค่ะ ตัวนี้
เสียดายครับผม
ลายงามขนาดเลย นอกตายเนี่ย ตัวขาวแล้วจุ๋ม
ยังไงน่ะ จุ๋ม วางหั้นนะ วางหั้น เดี๋ยวไปขึ้นมา
วางหั้นเลย เดี๋ยวจะไปเก็บ
ลายไหนหมอ
นี่ ขาวนี่ใหญ่สุด สุดเลย
ขาวนี่เสียดาย ขาวนี่ โอ้ ขาวนี่ตั๋วงามเลย ตั๋วงามตี้เฮาเลย ตั๋วเกล็ดงามขนาดเลย เสียดายชิโร่ ชิโร่ของเรา ชิโร่ของเราไปซะแล้ว
ได้อะไรเลย
โอ้ย เจ้าชิโร่ โอ้ ตั๋วนี้เสียดาย ตั๋วนี้เกล็ดงามขนาดเลย ปั๊มหัวใจ๋มันได้กั๋นเนี่ย
เออ ตั๋วนี้เกล็ดงามขนาดเลย ฮะ ตั๋วนั้นตั๋วหลวงสุดกะโจม
ไป หิ้วไปแล้วปุ้น เกือกมีหมด
ยังไม่มี เออ
ไปปุ้นนะ ไปปุ้นนะ ได้ตี้ตั๋วใหญ่เลย
เออ อันนี้ตั๋วใหญ่สุดตี้มันว่ายน้ำตะวา บุ้มๆ นะ พี่จังเพราะแม่นตั๋วกี่กิโล
โอ้ เสียดายครับผม
เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง
เลี้ยงนี่นะ
ถ่ายตี้แขนคนนี้ ถ่ายกับตั๋วนี้เขาเปิ้นกำ ส่งเปิ้นกำ
เดี๋ยวเปิ้นจะไปเลี้ยงแถว
เอ้ย